การเลือกตั้งครั้งนี้นอกจากพรรคการเมืองใหญ่ที่เคยลงเลือกตั้งหลายสมัยเป็นที่รู้จักดีแล้ว ก็ยังมีพรรคการเมืองขนาดเล็กที่ตั้งขึ้นมาเพื่ออุดมการณ์และนโยบายเฉพาะชัดเจนลงแข่งขันด้วยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือพรรคกรีนซึ่งมีนโยบายเพื่อสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งครั้งนี้ส่งที่ปรึกษาของพรรคที่เป็นที่รู้จักกันในแวดวงคนทำงานวนเกษตรและเกษตรกรรมธรรมชาติมายาวนาน ลงสมัครแบบบัญชีรายชื่อด้วยก็คือดร.เกริกมีมุ่งกิจซึ่งได้เปิดใจกับคุณกิติสิงหาปัตย์ถึงการตัดสินใจครั้งนี้และแนวทางของพรรคกรีนค่ะ
อาจารย์เกริกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ
คุณกิติสิงหาปัตย์
ครับผมไปสแกนดูรายชื่อบรรดาผู้สมัครปาร์ตี้ลิสต์ของแต่ละพรรคมาสะดุดชื่ออาจารย์
อ้าวทำไมเป็นงั้น
คือ ผมไม่คิดว่าอาจารย์จะลงเลือกตั้งคือทำไมถึงออกจากสวนจากป่า มาสนใจเลือกตั้งอาจารย์ครับ
คือจริงๆ การเมืองเนี่ยเราไม่เคยคิดจะที่จะทำงานการเมือง
ครับ
เราร่างพระราชบัญญัติธนาคารต้นไม้
อืม
ไว้นานแล้วแล้วก็ฝากสสที่เป็นเพื่อนฝูงกันเยอะแยะหลายคน ให้เอาช่วยเอาเรื่องนี้เข้าไปหน่อย เข้าไปในสภาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชน
ครับ
มันเป็นอย่างนี้มาสิบกว่าปี
อืม
เราทำซ้ำๆบ่อยครั้ง จนกระทั่งเรามาคิดเอ๊ะเอะใจว่าเอ๊ะไม่มีการกระทำอะไรที่ทำซ้ำๆแล้วได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะมาทำงานการเมืองเอง
อืม
โดยเอาเรื่องต้นไม้ของประชาชนเป็นหลักแล้วก็เราพิสูจน์เห็นแล้วว่ามันเป็นทางรอดจริงๆของประเทศนี้
ครับ ทำไมต้องเป็นพรรคกรีน
ที่เป็นพรรคกรีนเพราะว่าพรรคกรีนเน้นสิ่งแวดล้อม
ครับ
ไม่เน้นทะเลาะกับใคร
อ่า
ทำอย่างไรให้หนึ่งพึ่งพาตัวเองได้เพื่อตัวเองจะเป็นที่พึ่งของครอบครัวชุมชน และ ประเทศนี้ได้
ครับพรรคกรีนเมืองไทยนี่สัมพันธ์เชื่อเอ่อเกี่ยวโยงกับพรรคกรีนระดับนานาชาติยังไงไหมอาจารย์
พรรคกรีนสากลเราไม่เกี่ยวอะไรกันเลยแต่เผอิญว่านโยบายเหมือนกันหมดประมาณเกือบร้อยประเทศแล้วในโลกนี้
ครับ ครับ
ที่มีพรรคกรีน สี่เสาหลักเหมือนกันหมดเลยทั่วเผอิญว่ามันคิดตรงกันพอดี
ครับ
เพราะคนที่จะคิดตรงกันแบบนี้ มันเป็นโดยบังเอิญนะ
โดยบังเอิญแต่ถือว่า
โดยบังเอิญแต่ตรงกัน
จิตวิญญาณกับนโยบายหลักเหมือนกันเหมือนพรรคกรีนนานาชาติ
ครับ เหมือนกัน พรรคกรีนทำเรื่องเล็กๆเล็กนิดเดียว
ครับ อืม
คือต้นไม้เท่านั้น
ครับ
แต่เชื่อไหมว่ามันพอระเบิดแล้วมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก
อ่า
มันเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม
ครับผมเห็นเสื้ออาจารย์บอกว่าโลกเย็นลงชีวิตดีขึ้น
นะ ครับ
นี่คือหัวใจของพรรค
หัวใจสำคัญเลยคือโลกต้องเย็นลง
ครับ
ชีวิตของคนในโลกนี้ต้องดีขึ้น
ครับ
จะไม่เร็วกว่าเดิมและไม่เท่าเดิมต้องดีขึ้น
นโยบายมันมีหลายอย่างแหละของพรรคกรีนแต่ว่าถ้าเอาที่
ครับ
เป็นหัวใจ แล้วก็จับต้องได้ที่สุดที่อาจารย์เสนอในการเลือกตั้งคราวนี้คืออะไร
หัวใจของพรรคกรีนคือธนาคารต้นไม้
คือ
ธนาคารต้นไม้ต้นไม้หนึ่งต้น จะมีกิ่งก้านสาขา
ครับ
มีใบแตกออกไปเป็นสิบแผนย่อยๆ
ครับ
จากต้นไม้ต้นเดียว
ครับ
หลักของเราก็คือทำยังไงให้ต้นไม้เป็น คิดตามเป็นหลักเศรษฐศาสตร์ได้
ครับ
เป็นหลักเศรษฐกิจ <coughs> เป็นสิ่งที่สังคมทำเพื่อสังคม
ครับ
สิ่งแวดล้อมต้องดีขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นหลักเกณฑ์ของเราแปลงสั้นๆสโลแกนของพรรคกรีนคือเราจะทำให้ต้นไม้ของประชาชน ต้นไม้อะไรก็ได้ที่สามารถปลูกแล้วตัดแปรรูปใช้เนื้อไม้ได้
ครับ
พันต้นไม่เกินนี้ต่อคนต่อครัวเรือน
อืม
ปลูกครบสามปีอายุสามปี เราการันตีเลยราคาออกออกเป็นใบการันตีเลยว่ามีหนึ่งล้านบาทต้นละพันบาท
อ๋อ
ใครมีร้อยต้นก็แสนบาท
ครับ
ใครที่ปลูกแล้วครบสามปีแล้วได้เลย
ได้เลยคือได้แบบไหน เอาเงินสดให้เลย หรือว่าให้อยู่ลักษณะยังไง
ไม่ใช่เป็น รับออกใบรับรองว่าเขามี
เขามีเงินมูลค่าเท่านี้
มูลค่า มูลค่าของต้นไม้พันต้นหนึ่งล้านบาท ไอ้พันใบรับรองนี้หรือหลักการันตีนี้เอาไปทำอะไรก็ได้ที่เป็นทุน
ครับ
เป็นทุนในการประกอบอาชีพจะไปเป็น
อืม
แบงก์การันตี
ครับ
จะไปเป็นหลักประกันในการกู้ธนาคารหรืออาจจะเป็นหลักไปประกันตัวผู้ต้องหา
ครับ
อะไรก็ได้
อันนี้อยู่ในพรบ
อยู่ในพรบธนาคารต้นไม้ฮะ
ต้นไม้ธนาคารที่ว่า อ๋อครับ
แล้วมันเป็นจริงหากว่า ทุกครัวเรือน
ครับ
สิบล้านครัวเรือน ปลูกต้นไม้ครัวเรือนละพันต้น มันเท่ากับ หนึ่งหมื่นล้านต้นทันที ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆเหมือนโฉนดต้นไม้
ครับ
โฉนดต้นไม้หนึ่งล้านมีใบประเมินให้ใบประเมินราคาเรียบร้อยเหมือนใบประเมินราคาที่ดิน
ครับ
เขาก็รู้สึกเขามีทุนทันที
อืม
หนึ่งล้านบาท แม้ไม่มีตังค์เลยแต่รู้สึกว่าหายจน
ครับ
แค่บอกว่าเขามีหลักทรัพย์หนึ่งล้านเขาหายจนทันที
ถามจริงคราวนี้อาจารย์พรรคกรีนส่งผู้สมัครลงเขตกี่คนนะครับ
ลงทรงเขตสี่คน
สี่คนเท่านั้นเอง
ที่ตรังสามคนที่ชุมพรหนึ่งคนแค่นั้นนอกนั้นจะเป็นบัญชีรายชื่อสิบสิบสี่คน
ครับ บัญชีรายชื่อมี สิบสี่คน
คุณพงษาชูแนมหัวหน้าพรรคคนที่คนที่หนึ่งลำดับที่หนึ่ง
ครับ อาจารย์เป็นหมายเลขสอง
ผมลำดับที่สอง
ครับ
หลายคนก็ถามผมว่าเอ๊ะอาจารย์ไม่กลัวเสียชื่อเสียงเหรอ
ฮะ
เอ่ออาจารย์ก็ทำดีอยู่แล้วนี่
ครับ
มาทำการเมืองรู้สึกแปลกๆเออ
นั่นสิ ผมก็ทำไมไปอยู่ไม่ไปอยู่พรรคใหญ่ๆเลยล่ะเอานโยบายแบบนี้ไปอยู่พรรคใหญ่มีโอกาสได้ทำจริง
เออ
มันมาอยู่พรรคแบบนี้
ถ้า จริงๆแล้วนโยบายนี้เราเสนอไปทุกพรรคการเมือง
เขาไม่เอา
เป็นเอกสารด้วย
ครับ
แต่เขาไม่เอา เราจำเป็นต้องทำเอง
อืม ครับ
และสิ่งที่เราทำเราคิดว่ามันดีเมื่อมันดีเรามาทำการเมืองเพื่อให้ทุกคนได้รับผลประโยชน์ดีกว่าเราความดีของเราทิ้งไว้ในส่วนของเรา
ครับ
แล้วแม่มาเผยแพร่กับประชาชน ปลูกต้นไม้ของผมปลูกมาทั้งหมดสิบห้าไร่
ครับ
ปัจจุบันนี้ หนี้สินผมไม่มี
อืม
แล้วผมก็สามารถที่จะ พึ่งพาตัวเองทำให้ครอบครัวอยู่รอดแล้วก็ ให้คนอื่นมาเรียนแบบเพราะที่บ้านผมมีคนมาศึกษาเรียนรู้เราได้เผยแพร่เรื่องของต้นไม้มีประโยชน์อย่างไรป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างการพึ่งพาตัวเองในท่ามกลางธรรมชาติเนี่ย
อ่า
มันสุขอย่างไร
ครับ
แล้วก็ปลดหนี้ได้อย่างไรมีรายได้ที่ดีได้อย่างไรผมอยากให้คนไทยทุกคนรู้
ครับ
และทำแบบนี้ผมเชื่อว่านี่คือทาง ทางรอดที่ดีที่สุดตรงตรงที่ว่า ขณะที่ผมทำงานผมมีเรี่ยวมีแรงผมทำผมหาอยู่หากินได้
ครับ
มีต้นไม้เป็นหลัก
ครับ
ตอนนี้ผมเจ็ดสิบกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงต้นไม้ผมราคา
ต้นไม้มาเลี้ยงตัวเองล่ะคราวนี้
สอง ต้นไม้ ผมมีต้นไม้ราคาสองร้อยกว่าล้านรออยู่อ่ะ
ครับ
ผมจะต้องพึ่งลูกพึ่งหลานไหม
ครับอ่า
ต้องเป็นภาระสังคมเป็นภาระประเทศชาติไหมแค่นี้เลยครับ
ครับ น่าสนใจอาจารย์ครับขอให้ประสบความสำเร็จนะครับขอบพระคุณอาจารย์ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับครับผม